สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เบิ่งลักษณะอากาศกันก่อนนะครับ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่จากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและก็ประเทศลาวตอนบนแล้วนะครับผม ลักษณะเช่นนี้นะครับก็สิเฮ็ดให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเรานะครับ มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่นะครับ รวมถึงมีลมกระโชกแรงนำนะครับ ภาพถ่ายดาวเทียมก็เห็นได้ว่าตอนนี้นะครับท้องฟ้าปกคลุมด้วยเมฆนะครับ เป็นบางส่วนนะครับก็มีแดดส่องเข้ามาได้แหน่จักหน่อยนะครับผม ครับเรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นนะครับก็เห็นได้ว่าฝนตกกระจายบ่ว่าสิเป็นจังหวัดเลยนะครับ เพชรบูรณ์นะครับ หนองคายเล็กน้อยนะครับ กาฬสินธุ์ สกลนคร นครพนมนะครับผม เรดาร์ตรวจอากาศสกลนครนะครับก็พบกลุ่มฝนตกบริเวณฝั่งลาวนะครับผม ครับมื้อนี้นะครับก็ให้ฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่นะครับกับมีลมกระโชกแรงบางแห่งนะครับ ฝนส่วนหลายก็สิตกอยู่บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬนะครับ หนองบัวลำภู แล้วก็อุดรธานีนะครับ อุณหภูมิสูงสุด อ่า ยามมื้อวันนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดยามมื้อคืนนะครับก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับผม ครับสำหรับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน กับผมก็มีเพียงแค่นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน